สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนครับ มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวโจ้ดีไซน์นะครับผมกับข่าวสารเกี่ยวกับวงการหมอลำครับ ข่าวที่ผมจะเว้าถึงในมื้อนี้เป็นข่าวของคู่รักแห่งปี ที่เพิ่นเพิ่งประกาศงานหมั้นออกมาอย่างเป็นทางการ นั่นก็คือบอยศิริชัยและก็แอนอรดีครับ เพิ่นได้ประกาศงานหมั้นของเพิ่นที่จะมีขึ้นในวันที่ 29 เมษายน 2566 นี้นะครับผม แล้วมื้อวานนี้นะครับวันที่ 2 เมษายน เพิ่นได้ไปออกรายการที่รักเสือสิงห์กระทิงแซบ ที่ไทยทีวีสีช่อง 3 ครับออกอากาศมื้อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะผมก็จะมีบทสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนของแอนกับบอยนะครับผมในรายการนี้มาเล่าให้ฟัง บทสัมภาษณ์บทแรกเลยพิธีกรนะครับผมกับซีมี่ คุณเชียร์ที่คำพรแล้วกับนุ้ยนะครับดีเจนุ้ยเนาะแล้วอีกคนหนึ่งก็คือหนูเล็กกากา เพิ่นยิ่งคำถามแรกมาเลยคำถามดราม่าเลยก็คือว่าคำถาม แอนครับประโยคแรกที่อยากตอบกับขาเมาส์ที่ว่าเราคบกันเพราะงานคบกันเพราะสร้างกระแสคือ แอนอรดีตอบว่าจังสี่ครับพี่น้องแอนอรดีตอบว่า คู่จริงแล้วค่ะไม่เกี่ยวกับเรื่องงานเลย กว่าเราจะได้มาเจอกันมันยากมากแล้วทีนี้พอได้มาคบกันแล้วก็รักกันจริงๆเรื่องงานมันมาเองอัตโนมัติเลยทุกอย่างเข้ามาพร้อมกัน เหมือนเราช่วยส่งเสริมกันและกันในทุกๆด้าน และบอยศิริชัยก็ตอบบอกว่า จริงๆแล้วเรื่องตรงนี้เราก็เคยได้ยินมาเหมือนกัน แล้วเราก็รู้อยู่ว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไง แล้วเรากำลังทำอะไร ผมทำทุกอย่างตามความรู้สึก แล้วเราก็ชอบกันจริงๆเราไม่ได้กลัวอะไรแล้วส่วนเรื่องงานงานบอยก็เยอะอยู่แล้วงานแอนก็เยอะอยู่แล้วครับผม และพิธีกรก็ถามต่อไปนะครับว่าบอยคะเคลียร์แม่ยกยังไงในวันที่ตัดสินใจขอแอนอรดีเป็นแฟน บอยศิริชัยตอบว่าจังสี่ครับพี่น้องบอยศิริชัยตอบว่า ไม่ได้เคลียร์เลยครับ อันนี้บอยคิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว เชื่อว่า ถ้าใครรักและก็สนับสนุนเราก็ต้องยอมรับได้ทุกอย่าง เพราะมันไม่ใช่เรื่องผิด เราก็อายุเยอะแล้วเราก็ต้องมีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้ว เราก็พยายามทำในส่วนของการแสดงผลงานของเราให้มันเต็มที่ให้มันดี ในส่วนของเรื่องส่วนตัว เราก็ทำให้มันชัดเจน ถ้ารักบอยก็ต้องรักแอนด้วย คำถามต่อไปนะครับ แอนครับหลังจากที่ได้ตำแหน่งแฟนบอยสิ่งไหนที่หนูยึดอำนาจจัดการแทนพี่ทุกอย่าง แอนอรดีตอบว่า ดูแลตั้งแต่หัวจรดเท้า ก็กลายเป็นผู้จัดการในทุกๆอย่างเลย พี่เขาทำงานหนักอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเอง เรื่องเล็บ เรื่องผม เรื่องเสื้อผ้า แอนก็จะดูแลตลอดเลยค่ะ พิธีกรถามต่อนะครับว่า บอยคะ ลูกผู้ชายต้องชัดเจนเรื่องอะไร ให้แม่ยายไว้ใจยกลูกสาวให้ดูแล บอยศิริชัยตอบว่า เรื่องการใช้ชีวิตการวางแผนมากกว่า แล้วทีนี้เราก็เข้าหาพูดคุย คือมีอะไรก็พูดเลย แล้วก็ไปบ้านแอนหลายๆ ครั้ง เราก็ซื้อบ้านกันที่ขอนแก่นเพื่อที่จะหยุดทำงานแล้ว และบ้านแม่และยายก็กำลังสร้างให้แม่ของแอนอยู่นะครับ พิธีกรถามต่อนะครับว่า แอนครับ กำราบเสือบอยยังไง ต้องใช้ไม้ไหนเพื่อที่จะให้เขาหยุดอยู่ที่เราคนเดียว แอนอรดีตอบว่า ต้องดูแลเอาใจใส่ค่ะ พี่บอยเป็นคนขี้อ้อน เป็นคนชอบให้คนเอาใจอยู่เสมอ เหมือนว่าเวลาอยู่ด้วยกันก็ต้องคอยเติมพลัง คอยหอมแก้ม คอยอ้อนอยู่เสมอค่ะ และพิธีกรถามต่อนะครับว่า บอยครับ ชัดเจนขนาดนี้ น้องแอนอรดีอยากรู้แล้วว่าพี่บอยพร้อมที่จะยกขันหมากมาสู่ขอแอนเมื่อไหร่คะ บอยศิริชัยตอบว่า อันนี้เราคุยกันและเตรียมด้วยกัน ก็ต้นปีหน้าประมาณมกราคม 67 เพราะต้องพร้อมหลายๆอย่างทั้งเรื่องงานที่รับไว้แล้วด้วย แล้วก็เรื่องที่แอนกำลังทำบ้านให้แม่และยายด้วย และก็จะมีบุญกฐินปลายปีก็ประมาณนี้ครับ และพิธีกรยิงคำถามอีกคำถามหนึ่งบอกว่าอย่างนี้ครับ สมมุติว่าแต่งงานแล้วจะมีลูกเลยไหม บอยศิริชัยตอบว่า ก็อยากมีเลยนะครับ อยากมีสัก4คน ครับพี่น้อง นี่ก็คือบทสัมภาษณ์นะครับ บางช่วงบางตอนที่บอยศิริชัยกับแอนอรดีได้ไปออกรายการ ที่รักเสือสิงห์กระทิงแซบนะครับถ้าแม่นผู้พี่น้องผู้ใดอยากเบิงคลิปเต็มนะครับ บทสัมภาษณ์เต็มๆก็ให้ไปดูที่รายการนะครับ อาจจะมีคลิปย้อนหลังให้ดูอยู่นะครับผม นี่แหละพี่น้อง เป็นคู่รักแห่งปีอีหลี เสื้อบอวารายการเนี่ย ผมนั่งเบิงมือขึ้นนี่ ดูไปยิ้มไปอินไปแหมทำไมสองคนนี้น่ารักจังเลย ไม่สงสัยเลยพี่น้องว่าเป็นอย่างแฟนคลับ คือฮักแอนกับบอยขนาดนี้ ทำไมแฟนคลับถึงรักและก็สนับสนุนสองคนนี้ขนาดนี้ เพราะว่าคู่นี้เป็นคู่ที่น่ารักอีหลี เป็นคู่ที่เป็นตัวอย่างให้กับหลายๆคู่ได้เลย เพราะว่าหยังเพิ่นฮักกัน เพิ่นดูแลกันเอาใจใส่กันแหมพี่น้อง แล้วขนาดบางงานนะ ที่บ่ได้ไปงานนำกัน เพิ่นก็จะโทรหากันตลอด ถ้ามีโอกาสบอยศิริชัยก็จะฟ้าวไปหาแอนอรดีเลยทันที เป็นคู่รักที่น่าอิจฉาจริงๆ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแฟนคลับบางกลุ่มเนาะพี่น้องเนาะเป็นหยังคือไปยุให้เพิ่นเลิกกัน ทั้งที่บางทีเนาะเราเห็นคนรักกัน เขาเห็นคนฮักกันมีความสุขกัน เราควรที่จะยินดีด้วย ควรที่จะสนับสนุน แฟนคลับของแอนอรดีบอยศิริชัยอ่ะเป็นแฟนคลับกลุ่มที่น่ารักมาก เพิ่นสนับสนุนสองคนนี้ เพิ่นพร้อมที่จะเข้าใจความรักของสองคนเนาะพี่น้องเนาะปกติสมัยก่อนเราจะเห็นว่าการที่ดารานักร้องหรือหมอลำเนี่ยมีแฟนเนี่ยจะทำให้เรตติ้งหรือความนิยมลดลง แต่ไม่ใช่กับคู่นี้เลยทำไมยิ่งรักกันแล้วงานเพิ่มขึ้นทำไมยิ่งรักกันแล้วคนสนับสนุนเยอะมาก ก็เป็นเพราะความดีแต่ก็ความน่ารักของทั้งสองคนนี่แหละครับพี่น้องฝากให้พี่น้องนะครับแม่ยกพ่อยกนะครับ แฟนคลับของบอยศิริชัยและแอนอรดี รักแล้วก็สนับสนุนสองคนนี้แบบนี้ตลอดไป ผมเองกับเบิ้งเรามีความสุขไหมพี่น้องอยากให้สองคนนี้แต่งงานกันเร็วๆแล้วก็มีลูกออกมาให้เฮาเบิงคงจะเป็นภาพที่มีความสุขมาก เรารอวันนั้นไม่ไหวแล้วพี่น้อง หวังว่าหลังจากที่เพิ่นแต่งงานกัน แล้วก็อีกไม่นานนะครับ อาจจะมีลูกน้อย baby ลูกคนแรกก็คือน้องโรเล็กออกมาให้เราได้ฟินแล้วก็ได้รักและก็ทนุถนอมแน่นอนครับพี่น้องบ่าวโจดีไซน์ขอเป็นกำลังใจให้คู่รักสองคนนี้นะครับ ขอให้รักกันนานๆ แล้วก็ขอให้ผ่านอุปสรรคดราม่าต่างๆนานาไปได้ทุกดราม่าเลยนะครับผมแล้วก็อนาคตไม่อยากให้เจอดราม่าอะไรอีกเลย ขอให้ทุกวันของคุณสองคนเป็นวันที่สวยงามและสดใสครับผมมื้อนี้บ่าวโจดีไซน์กะขอลาพี่น้องแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะฟินจิกหมอนไปเลยเมื่อคืนนี้อุ้ยเบิงแล้วก็มีความสุขนี่แหละผมถึงบอกว่าตอนดูไลฟ์สดบอยศิริชัยแล้วก็แอนอรดีทำไมผมมีความสุขมื้อนี้ยิ่งมาเบิงออกรายการเนี่ยที่รักเสือสิงห์กระทิงแซบเนี่ยเบิงแล้วก็ฟินยิ้มตามมีความสุขตามอุ้ยปานเป็นเรื่องของเจ้าของพี่น้องครับ มีความสุขอีหลีเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดยังไม่ได้เบิงไปเบิงนะครับผมรายการที่รักเสือสิงห์กระทิงแซบครับมื้อนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ